กล่องทอง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว การันตีด้วย100,000 FC ครับไป ตั๋วมาแล้ว ทีแรกไปแล้ว ทีที่สองเบิ้ลไปดิเบิ้ลไปดิเบิ้ลพ่อมึงอะ2,000ไปแล้วครับทีที่สามมาอย่างรวดเร็ว ทีที่สี่ โอ้โห ขอ refresh หนึ่งที ทีที่สามมาเลยครับ สงบเงียบสงบ โอ้โห จังนับ หลับตากูหลับตาเปิด ปึ๊บ เรียบร้อยเฮีย โอ้โหแม่งเอากูเต็มกราฟเลย ถ้าอย่างเงี้ย ท้อมีไม่มีถือเฮีย แม่งเฮียจริงครับทุกคนโคตรเฮียกูบอกเลย นี่หมื่นหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า อ่ะได้ใบนี้มาจากกิจนะ กูอยากเปิดใบนี้ก่อนกูว่ามันมีอะไรดีแน่นอนอ่ะ กุลิตบาลังดอ นี่ กูบอกแล้ว กูมีกุลิตบาลังดอ ใบแรกไปเลยจ้ะ อย่าไปรอช้า ไฟมา การ์ดออกมาควินยอร์ ไอ้เหี้ยไม่ต้องลุ้นแล้วแหละถ้าแบบเนี้ย ไม่ต้องลุ้นแล้วแหละอะไรทั้งนั้นอ่ะ เลยเอาจะให้กูไปทำมิลานให้ได้ move on ให้ไวครับทุกคน ถ้าตรงนี้เกิดไม่เกิดความร่ำรวยเกิดขึ้น เราตรงคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลับตาก้มหน้าทำงานแบบเงียบๆต่อไป อุ้ยไฟมาฮอลแลนด์ว่ะ เฮ้ยใครวะแป๊บนึงนะ ชื่อเหี้ยอะไรวะ ฟิล์มปรง400,000การ์ดกุยกุยเท่าบวก8ที่กูเปิด <laughs> หรือว่าเป็นเพราะพี่เซนมาดูวะ กิจนี้รอบที่100ข่วยตัวมีตั้งเยอะสัตว์ออกกันละเกอร์ พอฟูลิเวอร์พูล1อัตรา ไปเลยกูไม่เอาอะไรละ ช่างแม่ง ไอคอน TM มาดิมึงแน่จริงอ่ะ เฮ้ย มาเว้ย โล่งๆกูไม่ได้ Zidane เฮีย กูไม่ได้ Zidane โหล ไม่ต้องฆ่าเชื้อเฮียฮะ107ไม่ต้องลุ้น ชิวๆกูบอกเลยแบบนี้ชิวๆ โอ้โหไอ้ทองเฮียนี่อีกแล้ว เฮ้ยเกาหลี RW อ่ะ โอ้ย แม่งไอสัตว์ถ้าเป็น LW นี่คือซอนปะวะ หลังๆมันก็มาบวก8กด โอ้ยเฮียปิดตา เฮ้ยลูกชอ โอ้2 ล้านเฮีย เฮ้ย ก็ยังดีกว่า200,000วะ แต่มันมี PDC แพงๆอยู่นะอ๋อเจ้าพี่ขอ DC ได้ไหม ได้โปรด เฮีย